เรียบห่อมาแล้ว นี่บันกวนนะครับ ร้านเล็กน้อยอาหารเวียดนามที่ หนองคายครับ ตลาดโพชัย ครับ นี่ครับ
มันแบบสอง
เท่าไหร่ครับเนี่ย
40 บาท
40 บาทนะครับนี่ครับบันกวน แบบเวียดนามนะครับมีหมูยอด้วยมีน้ำจิ้มหวานๆเปรี้ยวหวานแล้วก็ มีตัวแป้งที่ว่าผัน ห่อเครื่องนะครับเนี่ยครับ
มีบันแบวมาก็ดีแล้ว
ก็มาชิมกันครับ หมูยอก่อน อร่อยเลยครับ นี่ครับทานคู่กับ นี่ครับบันกวน แป้งเหนียวหนึบนะฮะ อันนี้เป็นแป้งสดนะครับที่ทำ น้ำจิ้มจะออกหวานๆนะครับ แต่เข้ากันกับแป้งครับกับเครื่อง แป้งนุ่มครับ ราดอย่างนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับเพราะว่าแป้งมันจะหนึบ อร่อยครับ ที่ตลาดหนองคายเนี่ยตลาดโพชัยเนี่ยจะอยู่ติดบขสเลยนะฮะ แล้วร้านของกินเยอะมากครับไม่ควรพลาดนะครับ ใครมาเนี่ยไม่ควรพลาดมีของน่าทานเยอะนะครับแล้วบรรยากาศนั่งกินแบบเนี้ย เหมือนที่เวียดนามเลยนะนั่งกินล้อมวงกินกับ แม่ค้าอย่างเงี้ยได้บรรยากาศสุดยอดครับ บางทีก็เห็นเขาทำกินสดๆอย่างเงี้ยด้วยนะฮะ แป้งนุ่มอร่อยมากครับ นี่ก็บันกวนนะครับหรือข้าวเกรียบอ่อนแบบเวียดนามที่ หนองคายครับผม มาพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ